สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้าวันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เราทำบุญที่ไหนคุณลุงแดง
วัดบ้านค่าย
เช้านี้เราทำบุญที่วัดบ้านค่ายนะคะ แล้วก็เรากลับมาจากกรุงเทพ ช่วงที่ป้าตากับคุณลุงแดงไม่ได้ทำเส้นทางบุญเนี่ย หมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะมีเวลาในการตั้งกล้องได้ เพราะว่าเราหนึ่ง ถ้าเราอยู่ในวัดอย่างเงี้ย อย่าง อย่างวัด วัดบ้านค่ายเนี่ย เราไม่คุ้นชินนะ แต่ถ้าเป็นวัดหนองคอกหมูอะ
อ่า
เราขออนุญาตท่านพระครูแล้ว แล้วก็เมื่อวานเราไปกรุงเทพ ไปทำไมคุณลุงแดง
มาไปรดน้ำดำหัวอ่าพี่พี่สาว
พี่สาว
เหลือคนเดียวแล้ว
เอ่อเหลือ
อ่ามาพี่พี่สาวคนเดียว
เหลือคนเดียว ยังแข็งแรงอยู่ แปดสิบ แปดสิบนะพี่แจ๋วอะนะ
กว่า
แปดสิบกว่า ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เราก็
สิบสาม
เอ่อ พา ก็ ก็มีกันไปทั้งหมดห้าคน ก็มีคุณลุงแดง ป้าตา น้องอิ่มขับรถ
อ่า
แล้วก็ครูหนึ่ง แล้วก็แฟนครูหนึ่ง แล้วก็ไป แล้วก็
นี่
คือถ้ามีบุคคลอื่นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ที่จะถ่ายรูปได้ไง เราก็เลย เพราะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการส่วนตัว
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ วันนี้ก็คนก็เยอะ วัดหนองคอกหมูขออนุญาตมาแล้ว บอกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ เดี๋ยววันนี้ไปส่งน้องอิ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาให้ทันสวด สวดบังสกุลมาติกา
วันเย็น ตอนเย็น
ตอนเย็นนะคะ ทุ่มครึ่งนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ดูนะคะว่าวัดบ้านค่ายเขาทำพิธีอะไรบ้าง
ศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้ก็ Happy Birthday นะครับท่านพระครูพิพัฒยาภรณ์ ทำบุญครบรอบในวันนี้เนาะ
ไปเบิร์ด
ในเวลาที่ทางการได้ได้รับเชิญกัน ผู้ที่รดน้ำนะครับอวยพรในวันเกิดในวันนี้จะได้รับวัตถุมงคล อาจจะเดินพรบนเนาะ เหรียญลงยาทุกท่านนะครับผู้ที่รดน้ำนะครับให้ท่านในวันนี้เนาะใครรดน้ำก็จะได้รับเหรียญเจริญพรบน รุ่นลงยา ผมถามเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ขอเรียนเชิญ ในช่วงประมาณสิบนาฬิกานะครับวันนี้ก็เป็นวันประเพณีสงกรานต์ ในวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในวันนี้ เราก็มาร่วม ทำบุญกันตั้งแต่เช้า เนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันยกกัจจา วันที่ สิบหก เนาะ สิบเจ็ด วันไหลเหลือแป๊บเดียวก็สงกรานต์ ปีใหม่ไทยเราก็จะหมดไป ในวันที่สิบเจ็ด
นะครับขอกราบ นมัสการ ท่านพระครูพิพัฒยาภรณ์คณะอำเภอบ้านค่ายท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านค่าย คณะสงฆ์วัดบ้านค่ายนะครับรวมท่านนายก นิรุตนิยมสมานนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่ายพัฒนา คณะผู้บริหาร นะครับพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกทุกท่านนะครับที่มาร่วม นะครับพิธีในการทำบุญประเพณีสงกรานต์นะครับของวัดบ้านค่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามนะครับของการทำบุญนะครับ นะครับเดี๋ยวหลวงพี่เนนนิมนต์แถวหน้าครับนิมนต์หลวงพี่เนน หรือเต็มหมด ให้พระก่อนให้พระก่อนแล้วก็เนนต่อ นะครับวัดบ้านค่ายยี่สิบห้ารูปนะครับ วันนี้อีกสี่สามหรือสี่รูปวันนี้ช่วงสามโมงเย็นมีการบวชอีกนะครับ วัดบ้านค่ายปีนี้คงจะสามสิบ มากที่สุดในอำเภอบ้านค่าย นะครับเพราะว่าเราเป็น เจ้าคณะอำเภอวัด อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
อามาพันเตขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าสวดถวายพรพระ
นะ
กราบนิมนต์
นะ